สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะ หรือว่าที่เรียกว่าภาวะดีลีเรียมนะคะ อันดับแรกเราจะต้องค้นหาปัจจัยกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะ โดยการใช้แบบประเมินภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะสองเลยเนี่ยเราจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้มีแสงสว่างที่เพียงพอไม่มืดหรือว่าสว่างจนเกินไปนะคะ รวมถึงต้องมีเสียงที่ไม่ดังจนเกินไปให้ผู้ป่วยสามารถนอนหลับพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็การจัดสถานที่เนี่ยไม่ควรที่จะเปลี่ยนสถานที่บ่อย หรือว่ามีการเคลื่อนย้ายเตียงผู้ป่วยบ่อย ๆนะคะ แล้วก็อาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยนำของใช้ส่วนตัวที่เป็นของคุ้นเคยเนี่ยอย่างเช่นผ้าห่มหมอนนะคะ มาให้กับผู้ป่วยขณะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลได้นะคะ ต่อมานะคะก็ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องมีผู้ดูแลนะคะ มีผู้ดูแลเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือว่าญาตินะคะ จะต้องมาดูแลผู้ป่วยนะคะ หลังการดูแลหรือว่าให้การพยาบาลเนี่ยควรที่จะต้องยกไม้กั้นเตียงขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ หรืออาจจะจัดให้ข้างๆเตียงผู้ป่วยมีนาฬิกาปฏิทินนะคะ ที่ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมองเห็นวันเวลาได้ชัดเจนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้มีการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ โดยการกำจัดปัจจัยกระตุ้นที่จะทำให้ผู้ป่วยนอนหลับไม่เพียงพอ เช่น ความวิตกกังวล หรือว่าความปวดหลังจากผ่าตัดนะคะ แล้วก็จะดูแลผู้ป่วยในเรื่องของการส่งเสริมการรับประทานอาหารด้านโภชนาการนะคะ ก็จะให้รับประทานน้ำหรือว่ารับประทานอาหารอย่างเพียงพอเพื่อป้องกันภาวะสมดุลอิเล็กโทรไลต์นะคะ แล้วก็จะส่งเสริมในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขับถ่ายปัสสาวะหรืออุจจาระนะคะ ป้องกันไม่ให้ท้องผูกหรือว่ามีปัสสาวะค้างค่ะ ขอบคุณค่ะ